คณิต Mission ในวันนี้กลับมาเยือนโรงเรียนพระแม่สกลสงเคราะห์อีกครั้ง ซึ่งผู้กล้าทั้ง สาม จะต้องเจอกับภารกิจสุดท้าทาย ทั้งการใช้ไหวพริบคิดเลขเร็ว และด่านคณิตศาสตร์มิสเตอร์ซีโร่รอมอบภารกิจอยู่แล้ว เราไปทำความรู้จักกับ สาม ผู้กล้ากันก่อนเลยครับ
ได้เวลากระตุกต่อมคิดในคณิต Mission
อ้าวสามคนสวัสดีครับสวัสดีครับตัวแทนของโรงเรียนแห่งนี้
พระแม่สกลสงเคราะห์
พระแม่สกลสงเคราะห์นะครับวันนี้สามคนต้องช่วยกันนะครับกับภารกิจของคณิต Mission ทั้งสามคนตอนนี้ก็พร้อมอยู่แล้วภารกิจเราก็พร้อมแล้วนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าสู่การแข่งขันคุยกับผู้อยู่เบื้องหลังเกมในครั้งนี้เลยครับโทรมาแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คณิต Mission นะจ๊ะเราผู้กล้าตัวเต็งตัวเต็งไหนชื่ออะไรกันบ้างแนะนำตัวให้ฉันรู้จักหน่อยสิ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนาวาเกิดในมงคล ชื่อเล่นนาวาครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายภูพิพัฒน์ธนสินโภคินชื่อเล่นชื่อว่าภูริครับ อายุสิบเอ็ดปีครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสุภัสตาธัญวรรณชื่อเล่นชื่อปูเป้อายุสิบปีค่ะ
มาเรามาทดสอบการคิดเลขเร็วกันขอให้พวกเธอเนี่ยได้เจ็ดข้อไปเลยโอมเพียง <laughs> ขอให้โชคดีนะจ๊ะกับภารกิจแรกภารกิจปริศนาท้าความไว Speed Puzzle
ปริศนาท้าความไว Speed Puzzle ผู้กล้าทั้งสามต้องหมุนวงล้อเพื่อกำหนดจำนวนข้อที่ต้องทำแล้วตอบคำถามจากภาพปริศนาที่กำหนดภายในเวลา สอง นาทีหากตอบถูกตามจำนวนข้อที่ตั้งไว้จะได้สิทธิพิเศษสำหรับภารกิจต่อไป
ตอบโจทย์ให้ได้นะครับภายในเวลาที่กำหนดเราจะได้เล่นกี่ข้อนั้นอยู่ที่การหมุนวงล้ออันนั้นนะครับผม
ใครใครจะเป็นคนหมุน
เป็นคนหมุนใช่ไหมครับ
ครับ
พร้อมไป กี่ข้อดี เจ็ดสิเจ็ดสิเจ็ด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 เอ้ย เท่าไหร่นะห้าข้อโอเค
ตอนผมหมุนวนล้อครับผมก็รู้สึกว่าอยากได้ ห้าข้ออยู่แล้วครับเพราะว่าถ้าเกิดได้สี่ข้อเนี่ยมันก็จะน้อยไปได้เจ็ดข้อก็มากไปอยู่ดีครับก็เลยอยากได้ห้าข้อเพราะว่ามันไม่มากไปแล้วก็ไม่น้อยไปครับ
เราจะเปิดภาพปริศนาเพื่อที่จะเป็นข้อมูลสำหรับโจทย์คำถามนะครับฮารัมโอ้ คนที่จะได้เล่นใน mission นี้ก่อนนะครับก็คือคนที่ยืนอยู่ในตำแหน่งของนาวาผู้ช่วยให้โอกาสนะครับถ้าคิดว่ามีคนอื่นที่จะคิดได้เร็วกว่าสามารถไปสลับตำแหน่งยืนแทนนาวาได้นะครับสลับไหมครับ โอเคอ่าภูรินะครับสลับตำแหน่งครับไปยืนที่หัวแถวให้นะครับ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นเก้าเพราะว่าสิบสองคูณเก้าได้ร้อยแปด
นี่วิเคราะห์มาแล้วนะครับหนึ่งข้อยังไม่มีคำถามเลย เดี๋ยวเจอคำถามก่อนเรามาเข้าคำถามข้อที่หนึ่งกัน
ครับ
คำถามถามว่ากระดานดำในภาพนี้เป็นรูปเลขาคณิตรูปใด
สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้าผืนผ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้า
สี่เหลี่ยมครับสี่เหลี่ยมผืนผ้า
สี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับเย้ โอเค เข้าคำถามข้อที่สองโดยนาวาต้องเป็นคนตอบคำถามนะครับจากภาพนี้อีกกี่ชั่วโมงถึงจะถึงเวลาเชิญธงชาติลงจากเสา อีกกี่ชั่วโมง
ตอนนี้มันเก้าโมงสิบสิบโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสอง ถ้าเราจะรู้ได้ไงว่าธงชาติมันเชิญลงกี่โมงสิบแปดนาฬิกาอ๋อเออจริงด้วยเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสอง
แปดนาฬิกาก็
เก้าชั่วโมงครึ่งครับ
บ่ายสาม
เก้าชั่วโมงครึ่งเป็นคำตอบที่ ยังไม่ถูกครับไปครับนับใหม่คำนวณใหม่
สิบโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสอง
อาจจะนิดเดียว
แปดชั่วโมงครึ่ง
แปดชั่วโมงครึ่งครับ
แปดชั่วโมงครึ่งเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับถูกต้องครับคำตอบนี้พี่ภูริเป็นคนกระซิบคำตอบมาพี่ภูรินับยังไงครับ
ผมนับทีละหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วมันก็จะเหลือครึ่งชั่วโมงผมก็บวกไปได้เป็นแปดชั่วโมงครึ่ง
ซึ่งตอนนั้นนาฬิกาควรจะไปเป็นเวลาเท่าไหร่ครับ
หกโมงครับ
หกโมงหรือสิบแปดนาฬิกานั่นเองถูกต้องครับ
เด็กๆคงทราบกันดีนะครับว่าเวลาเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสาในตอนเช้าก็คือเวลา แปดนาฬิกาเพราะเราจะคุ้นชินกับเสียงเพลงชาติและกิจกรรมหน้าเสาธงใช่ไหมล่ะครับแต่บางคนอาจจะไม่ทราบว่ามีการเชิญธงชาติลงจากยอดเสาในเวลา สิบแปดนาฬิกาหรือว่า หกโมงเย็นครับสังเกตได้จากเพลงชาติที่เปิดในโทรทัศน์วิทยุหรือสถานที่ราชการสำคัญสำคัญต่างๆนั่นเองล่ะครับ
ข้อต่อไปข้อที่สามคำถามนะครับจงหาจำนวนที่หายไปบนกระดานดำ
เก้า
เก้าเก้า เก้าค่ะ
เก้าคูณสิบสองได้
หนึ่งร้อยแปด
เก้าเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
สำหรับข้อสามนะคะโจทย์มันคือว่าสิบสองคูณอะไรได้หนึ่งร้อยแปดถ้าเราท่องแม่สุคูณสิบสองคูณเก้าจะได้หนึ่งร้อยแปด อ๋อแล้วก็พี่นาวาช่วยด้วย
เหลืออีกหนึ่งนาทีกับสองข้อสุดท้ายข้อนี้บอกเลยว่าโจทย์ค่อนข้างยาวช่วยกันฟังฟังให้ละเอียดคำถามนะครับนักเรียนห้องนี้ต้องเรียนวันละหกคาบ คาบละ หนึ่งชั่วโมงพักกลางวัน หนึ่งชั่วโมง นาวาเริ่มเรียนคาบแรกเวลา เก้าโมง นาวาจะเลิกเรียนเวลาใดครับ
หกคาบ หกคาบคาบละหนึ่งชั่วโมง
คนตอบต้องเป็นภูรินะครับ
เก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสอง
เลิกเรียนถ้าเกิดไม่เรียนพิเศษ
น่า น่าจะ สี่โมงปะ
สี่โมงเย็นครับ
สี่โมงเย็นเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับถูกต้องครับคำถามนี้เห็นปูเป้เป็นคนกระซิบบอกไปปูเป้นับเวลาไปยังไงครับ
ก็หนูนับอะค่ะถ้ามันเริ่มจากเก้าโมงหกคาบคาบละหนึ่งชั่วโมงมันก็ต้องรวมกันเป็นเจ็ดชั่วโมงนับจากเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามสี่โมง
มีพักกลางวันหนึ่งชั่วโมงด้วยบวกไปแล้วนะ
ค่ะ ก็เทคนิคของหนูนะคะก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็คือ ถ้าอยากจะทำเรื่องเวลาให้ได้อะหนูก็ ต้องดูนาฬิกาให้เป็นแค่นั้นเลย
ข้อนี้ข้อสุดท้ายและภารกิจนี้ก็จะผ่านนะสมมุติว่าถ้าปูเป้อยู่ในห้องนี้คำถามน้องปูเป้จะต้องเข้าเรียนวิชาสังคมศึกษาตอนกี่โมงครับ
อ่าสังคมศึกษาสังคมเรียนคาบห้า คาบห้าเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยงบ่าย บ่ายสองบ่ายสอง
สิบสี่นาฬิกา
สิบสี่นาฬิกาเป็นคำตอบที่
โอ้
ถูกต้อง เราหมุนวงล้อมาเพื่อเล่นแค่ห้าข้อเพราะฉะนั้นภารกิจนี้ผ่าน
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
ฉันบอกแล้วว่าปริศนานี้เนี่ยเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวพวกเธอมากๆซึ่งอยู่ในห้องเรียนของพวกเธอนี่แหละไม่มีอะไรซับซ้อนเลยยินดีนะจ๊ะพวกเธอทั้งสามคนพวกเธอสามารถได้รับสิทธิพิเศษไปไหนพร้อมที่จะไปลุยกันต่อหรือยังกับ mission ที่สองตอบให้ฉันชื่นใจหน่อยสิ
พร้อมแล้วค่ะ
เยี่ยมไปเลยงั้นเราไปลุยกันต่อเลยกับเกมสนุกๆในภารกิจพิชิตโจทย์ Mission Lab
ภารกิจพิชิตโจทย์ Mission Lab ผู้กล้าทั้งสามต้องใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์สร้างสรรค์หรือแก้ไขโจทย์จากอุปกรณ์ที่กำหนดหากทำสำเร็จจะได้รับสิทธิพิเศษในภารกิจสุดท้าย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ mission ที่สองนะครับ mission นี้ภารกิจนี้เป็นภารกิจที่เราจะได้ลงมือปฏิบัติด้วยบอกคร่าวๆได้เลยว่า เกี่ยวกับการจัดสรรเวลาแต่เป็นเวลาเรื่องอะไรอย่างไรนั้น คนที่จะบอกเราได้คือ มิสเตอร์ซีโร่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ภารกิจนี้มีชื่อว่าสามผู้กล้าจัดตารางเรียนฉันจะให้พวกเธอได้ลองออกแบบตารางเรียนในฝันตามที่พวกเธออยากเรียนตอนหนึ่งสัปดาห์หน้าที่ของพวกเธอก็คือจัดตารางเรียนตามเงื่อนไขดังนี้หนึ่งจะต้องมีชั่วโมงเรียนต่อสัปดาห์อยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง ชั่วโมงสองจะต้องมีวิชาเรียนไม่ต่ำกว่า สิบ วิชาและสุดท้ายกำหนดวิชาเรียนต่อคาบวิชาละหนึ่งชั่วโมงพวกเธอเนี่ยสามารถเลือกทุกวิชาได้เลยนะตามที่ฉันมีให้ ขอแค่ถูกต้องตามเงื่อนไขก็พอ ภารกิจนี้มีเวลา สิบ นาทีเท่านั้นนะอ่าในเมื่อว่าพวกเธอได้รับสิทธิพิเศษเนี่ย ฉันจะเพิ่มเวลาให้อีก ห้า นาทีก็แล้วกันรวมเป็น สิบห้า นาทีถ้าพร้อมแล้วไปจัดตารางเรียนกันเลย
ข้างหลังเราเป็นตารางเดี๋ยวเราเอาวิชาเรียนนะครับซึ่งอยู่ตรงโน้นมาลองจัดสรรไปในนี้ถ้าเข้าใจในคำสั่งที่มิสเตอร์ซีโร่สั่งมาแล้วครับเริ่มทำการจับเวลา
กำหนดว่ามีกี่วิชา มีอย่างน้อยสิบวิชาใช่ป่ะวันหนึ่งอะ
ไม่แต่เขาให้มาเจ็ดนะก็คือเขาอาจจะหมายถึงว่าหลายๆวัน
เงื่อนไขที่หนึ่งก็จะเป็นต้องมีเวลาเรียนให้มากถึง ยี่สิบแปด หรือ สามสิบ ชั่วโมงครับ ส่วนอันที่สองก็จะเป็นในหนึ่งอาทิตย์ต้องเรียนอย่างน้อย สิบ วิชา เงื่อนไขข้อสามก็จะเป็นหนึ่งคาบต้องเรียนอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงครับ
แปดโมง
แปดโมง
แปดโมงนะ
แปดโมงถึงเก้าโมงต้องมีอย่างน้อย
ศูนย์
หนึ่งชั่วโมง
พี่เอกหนูไปเจอนี่มา
เอ่อธรรมชาติวิทยา
พวกพี่ๆกับหนูอะค่ะวางแผนกันว่าแบบให้ไปหยิบวิชากันมาคนละวิชาแต่ว่าต้องไม่ซ้ำกันแล้วก็ดูว่า อันนี้ควรจะเรียนตอนไหนเหมาะสมไหม
เอาพักอีกเพราะว่าเขาบอกว่าทั้งอาทิตย์เนี่ยชั่วโมงอ่ะต้องอยู่ยี่สิบแปดกับสามสิบสอง
จากการเรียนนี้ตารางนี้มองมองแล้วน่าจะมีการเรียนวันเสาร์เพิ่มขึ้นมาด้วยแล้วล่ะเนี่ย
อ๋อมันต้องมีนะเพราะว่ามันมันมันได้แค่ยี่สิบกว่า
วันเสาร์อาจจะเรียนแค่สามวิชาก็ได้
ตอนนี้เรามีชั่วโมงเรียนห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
เราต้องการวิชาหลัก
โอ้
วันเสาร์วันเสาร์ไม่ได้อยู่ วันเสาร์จริงๆแล้วผมไม่ได้ค่อยอยากเรียนเท่าไหร่แต่ผมทำให้มันตรงตามเงื่อนไขครับ
ถ้ามั่นใจให้พูดคำว่ายืนยันคำตอบนะครับเมื่อคุณยืนยันคำตอบเวลาจะหยุดและจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้อีกแล้ว
ยืนยันไหม
ยืนยันคำตอบครับ
ยืนยันคำตอบครับ
ยืนยันคำตอบค่ะ
เรามาดูทีละเงื่อนไขจำนวนชั่วโมงเรียนต้องอยู่ใน ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง ของเรามีเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด พอดีถ้านับแค่วันธรรมดานะครับก็จะมีวันละห้าชั่วโมงห้า ห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เงื่อนไขแรก ผ่านนะครับเรามาดูเงื่อนไขที่สองครับ ต้องมีวิชาเรียนอย่างน้อยสิบวิชานะครับลองนับกันไปสื่อสร้างสรรค์
หนึ่ง
coding
สอง
วิชาแล้วครับธรรมชาติวิทยา
สาม
แนะแนว
สี่
พละและสุขศึกษา
ห้า
วันแรกเรียนไม่ซ้ำกันเลยนะครับที่สองมีวิชาวิทยาศาสตร์
หก
หกแล้วนะครับไม่ซ้ำนะครับสังคม
เจ็ด
เจ็ดคณิตศาสตร์
แป
แปด ดนตรี
เก้า
การเงินและการลงทุน
สิบ
สิบวิชาครบแล้วด้วย เงื่อนไขนี้ผ่านแน่นอนครับและเงื่อนไขสุดท้ายคาบละหนึ่งชั่วโมงอันนี้มันบังคับอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ต้นที่เราเขียนแต่ต้นนะครับ เงื่อนไขนี้ก็ถูกต้องนะครับผ่านหมดทั้งสามเงื่อนไขภารกิจที่สองนี้นะครับผ่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เห็นไหมว่าการคำนวณเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะไม่งั้นตารางเรียนของพวกเราเนี่ยก็คงจะวุ่นวายแย่เลยภารกิจนี้เนี่ยฉันอยากให้พวกเธอได้เรียนรู้ได้ลองจัดการวางแผนแล้วก็ได้ลองคิดวิเคราะห์จะได้เอาไปประยุกต์ใช้ในเรื่องอื่นๆได้มาเรามาลุยกันต่อเลยดีกว่ากับภารกิจสุดท้ายภารกิจร่วมพลังอัจฉริยะ Genius Assemble
รวมพลังอัจฉริยะ Genius Assemble ผู้กล้าทั้งสามรวมพลังใช้สมองและร่างกายฝ่าด่านคณิตวิบากเพื่อพิชิตของรางวัลภายในเวลารวมสามนาที
มาถึงภารกิจสุดท้ายกันแล้วนะพวกเธอจะต้องไขปริศนาเพื่อให้ได้รหัสเซฟสี่หลักกับการตะลุยด่านคณิตศาสตร์สองด่านกับเวลาสามนาทีซึ่งพวกเธอจะต้องใช้ความรู้เรื่องของทิศลูกคิดแล้วก็ภาษาอังกฤษพวกเธอจะไหวหรือเปล่าเนี่ย
ไหวครับ
โอ้โหเยี่ยมไปเลยส่วนสิทธิพิเศษของพวกเธอเนี่ยฉันได้ให้เข็มทิศกับพวกเธอไปเลยนะจ๊ะถ้าเกิดพวกเธอพร้อมแล้วขอให้พวกเธอเอาชนะฉันให้ได้นะจ๊ะไปลุยกันเลย
ภารกิจนี้เราต้องใช้ทักษะความรู้กันหลายเรื่องเลยทีเดียวการใช้ลูกคิดพอจะใช้เป็นไหมครับ
ใช้เป็นครับ
ลูกคิดมีกี่ระบบครับใครทราบมั่ง
สองสอง
สองแบบจีนกับแบบญี่ปุ่นวันนี้เราจะใช้แบบญี่ปุ่นซึ่งจะมีข้างบนเม็ดเดียวอีกเรื่องหนึ่งเป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องของทิศเรามีจุดมาร์คซึ่งบอกทิศอยู่ตอนนี้เราวางจุดสตาร์ทแล้วหันมุมหันทิศไปทางทิศจริงนะครับทิศเหนือตอนนี้อยู่ ทางโน้นครับ และสิทธิพิเศษนะครับผู้ช่วยมีเข็มทิศ มอบให้นะครับ จะเอาไปใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ปฏิบัติการแรกนะครับเดี๋ยวเราจะให้พวกคุณเดินไปตามทิศที่โจทย์กำหนดหนึ่งป้ายนะครับระยะห่าง หนึ่งเมตรใครจะไปคนแรกครับ
ผมครับ
นาวาเลยนะงั้นนาวาไปยืนที่จุดสตาร์ทได้เลยครับ ภารกิจนี้สามนาทีนะครับผู้ช่วยจะเริ่มจับเวลาเมื่อเปิดโจทย์ข้อแรก จับเวลาครับ ให้เดินไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือสี่เมตร
ภารกิจนี้ผมชอบเกี่ยวกับเรื่องทิศครับเพราะว่ามันดูเหมือนผมไปล่าขุมสมบัติครับ
คนที่สองใครจะเดินครับ เข้าจุดสตาร์ทนะครับ หันหน้าทางทิศเหนือเข้าไว้สำหรับปูเป้นะครับโจทย์บอกว่า เดินไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ห้าเมตร
ปูเป้ปูเป้ฝั่งนู้นเดินไปห้าช่อง
ภูริครับไปรับเข็มทิศครับ อ่า โจทย์ของภูริ เดินไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ห้าเมตร
คนนี้
ตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ
ห้าห้า
ตอนนี้ทุกคนอยู่บนตำแหน่งของตัวเองนะครับหยิบป้ายที่ตัวเองเหยียบอยู่นะครับขึ้นมาถ้าเรายืนอยู่ถูกแผ่นจะต้องมีตัวเลขนะครับไปทีละคนเลยนะครับ ของนาวาก่อนเลยครับ โอเค คนต่อไปของตัวเองมา มีตัวเลขด้วย ศูนย์เจ็ดเชิญครับภูริครับ อุ้ยโอ้โห สองศูนย์สองสามมันจะเป็นหลักของลูกคิดอันข้างหลังนะครับ งั้นเราไปที่ลูกคิดกันเลย
พอทุกคนนะคะเดินเข้าไปประจำที่เนี่ยก็จะเจอแผ่นป้ายค่ะ ในแผ่นป้ายเนี่ยก็จะมีเลขเป็น สองหกศูนย์เจ็ด สองศูนย์สองสาม ค่ะ
อ่าเรามาเรียงกันดู เท่าที่เราเห็นนะครับป้ายที่ได้มามันเหมือนจะเป็นวันที่แต่สิ่งที่เราต้องทำคือปัดลูกคิดนะครับให้ตรงกับวันที่นี้เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ ของใครของมัน จัดไป เห็นตัวหนังสือไหม
เห็น
เห็นครับ
มันเป็นภาษาอังกฤษมันอ่านว่าอะไร
Thousand
แปลว่า
หนึ่งพัน
มันน่าจะเป็นรหัสกดเซฟหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับใช่หรือเปล่าแน่ใจหรือเปล่ามาลองสิเรามีโอกาสได้สามครั้งนะเราจะกดรหัสเป็นเลขอะไรนะ
หนึ่งพัน
หนึ่งพัน
หนึ่งพันเพราะตรงนี้อ่านว่า
Thousand
Thousand หนึ่งพัน กดเลยครับ ศูนย์ศูนย์ open ไหม open เปิดเลยครับเปิด เอา มีของรางวัลอยู่ข้างในนะครับ สามภารกิจนะครับของคณิต Mission พวกเราทำได้ผ่านหมดทุกภารกิจนะครับพวกเราคือผู้พิชิตคณิต Mission คนที่ภูมิใจกับพวกเราอีกหนึ่งคนนะครับ ก็คือ
มิสเตอร์ซีโร่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหฉันจะยกให้พวกเธอเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งแห่งคณิต Mission ไปเลยเยี่ยมมากๆเลยนะเนี่ยฉันได้มีความสุขทุกครั้งนะที่ได้เห็นเด็กเก่งๆแบบพวกเธอแถมยังมีความสามัคคีที่เป็นเลิศอีกด้วยขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะจ๊ะและอย่าลืมนะคณิตศาสตร์มีประโยชน์กับพวกเรามากๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย
สำหรับน้องๆทางบ้านสามารถเข้าไปร่วมสนุกตอบคำถาม รับของที่ระลึกได้ที่ Facebook Fanpage คณิต Mission และกดติดตามเพื่อพูดคุยกับพวกเราในทุกช่องทางกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
วันนี้ผมสนุกมากเลยครับ ได้ความรู้หลายอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการวางแผน เรื่องคิด แล้วก็ความรู้ต่างๆ มากมายเลย วันนี้ผมสนุกมากๆครับ ขอบคุณมิสเตอร์ซีโร่มากๆครับ
ก็ประทับใจตรงที่ว่ารายการนี้ค่ะเราสามารถทำให้เรารู้ได้ว่าคณิตศาสตร์เนี่ยจำเป็นต้องเรียนมากๆเลย และคณิตศาสตร์เนี่ยไม่ใช่แค่บวกลบคูณหารอย่างเดียว โรงเรียนต่อไประวังตัวดีๆนะคะ มิสเตอร์ซีโร่บุกโรงเรียนคุณแน่